ทุกวันนี้เราตื่นมาเพื่อหาเงิน เราวิ่งตามความสำเร็จ เราซื้อของที่แพงที่สุด เราอยากมีบ้านหลังใหญ่ รถหรู แต่เคยถามตัวเองไหม ว่าสิ่งเหล่านี้จะอยู่กับเราไปตลอดจริงหรือ ดุนยาไม่ถาวร มันเป็นเพียงสถานที่เราผ่านมาและสุดท้าย เราต้องจากไปโดยไม่มีอะไรติดตัว อัลลอฮ์ตรัสไว้ในอัลกุรอานแล้วค่ะว่า แท้จริงชีวิตของโลกนี้เปรียบเสมือนน้ำฝนที่เราประทานลงมาจากฟากฟ้า แล้วมันทำให้ต้นไม้เจริญงอกงาม จนกระทั่งมันแห้งเหี่ยวไป และลมก็พัดมันกระจัดกระจาย เงินที่เราหามาสักวันก็หมดไป ชื่อเสียงที่เราสร้างมาไม่นานก็ถูกลืม ร่างกายที่เคยแข็งแรงก็ต้องแก่ลง แล้วเราจะยึดติดกับสิ่งที่ไม่จีรังอยู่ทำไม เมื่อวันสุดท้ายของเรามาถึง เราจะจากโลกนี้ไปโดยไม่มีอะไรเลย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า เมื่อมนุษย์เสียชีวิต ทุกสิ่งจะถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง ยกเว้น3สิ่งนี้ คือ ซอดอกอฮ์ยาริยะห์ วิชาความรู้ที่เป็นประโยชน์ และลูกที่ซอและขอดุอาให้ เราจะเอารถไปด้วยไม่ได้ บ้านของเราจะเป็นของคนอื่น แต่สิ่งที่เราทำเพื่ออาคิเราะห์จะติดตัวเราไปได้ตลอดกาลนะคะ แล้ววันนี้เราใช้ชีวิตเพื่อสิ่งที่อยู่ชั่วคราว หรือสิ่งที่อยู่ตลอดไป ถามตัวเองดูค่ะ อิสลามไม่ได้ห้ามให้เรามีทรัพย์สินหรือประสบความสำเร็จ แต่สิ่งที่อิสลามสอนก็คือ อย่าปล่อยให้ดุนยาเข้ามาครอบงำหัวใจของเราค่ะ หากเราหาเงินได้ แต่อย่าลืมซอดากอฮ์เราทำงานได้ แต่อย่าลืมที่จะละหมาด เรารักครอบครัวได้ แต่อย่าลืมรักอัลลอฮ์ให้มากที่สุดนะคะ จงใช้ดุนยาเพื่อสร้างอาคิเราะห์ เพราะดุนยาจะหมดไป แต่สิ่งที่เราทำเพื่ออัลลอฮ์จะอยู่กับเราตลอดไปค่ะ อย่าให้ดุนยาหลอกลวงเรา อย่าคิดว่ามันจะอยู่กับเราไปตลอด เพราะสักวันหนึ่งเราก็จะต้องจากไป และจะเหลือไว้เพียงแต่ความดีที่เราเคยทำ อินชาอัลลอฮ์